ก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีที่ปารีณาเขาไปทะเลาะกับเพนกวินไม่อยากใช้คำว่าทะเลาะค่ะนะคะเพราะว่าการทะเลาะมันก็คือ คนที่ โต้ตอบกันด่ากันไปมาอะไรนู่นนี่นั่นแต่อันนี้มันไม่ใช่ค่ะ นะคะ อยากจะบอกว่า ตัวปารีณาเองเนี่ย คือวันนี้นะคะถ้าเปรียบปารีณาเป็นนักการเมืองเพนกวินก็เป็นประชาชนนะคะ แถมเป็นประชาชนที่จริงๆแล้วแม้ว่า ปารีณาจะคิดว่าอยู่ฝ่ายคือคุณเป็นสสคุณจะตั้งตัวเป็นอยู่ฝ่ายไหนทำไมอะคะทำไมปารีณาจะต้องวางตัวเองว่าจะต้องแบบ อ อยู่ข้างนั้นข้างนี้จะต้องปกป้องคนนั้นคนนี้ก็คือการเป็นสสก็คือนะคะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือมึงต้องเป็นผู้แทนราษฎรค่ะไม่ใช่เป็นผู้แทนให้กับใคร นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำไมถึงมีการนั่นก็เพราะว่าปารีณาเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาผิดเพนกวินนะคะกรณีหมิ่นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะ แต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ คนเป็นสสเนี่ยนะคะ คือจริงๆดิฉันยังคิดว่าเอ๊ะดึกดึกเกินไปเพื่อนๆจะได้เห็นโพสต์ไหมหรืออะไรไหมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เห็นตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเห็นทีหลังก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่อยากบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าปารีณานะคะจะทำตัวแบบนี้ ก็ไม่แปลกไม่แปลกค่ะที่จะโดนเด็กมันถอนงอกเอา นะคะคำว่าถูกเด็กถอนงอกเนี่ยอยากอยากรู้ไหมคะว่า ปารีณา เพราะว่าคุณเนี่ยไปไปไปเล่นงานเด็กเขาก่อน นะคะคือถ้าดูตามคลิปแล้วจะบอกเลยว่าโอ้โห ไม่รู้ว่ามาเป็นสสได้ยังไงนึกออกไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดิฉันก็กำลังปวดตับกับเอ เฟซบุ๊กนะคะโฉมใหม่ที่มันปรับเปลี่ยนมานะคะ คืออันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ดูนะคะก็ก็ก็มีความรู้สึกว่าทั้งขำทั้งสมเพช นะคะ เพราะปารีณานั้นเนี่ยในวันนี้ถ้าจะพูดตรงๆนะคะว่าเป็นเป็นแม่เพนกวินได้อะนะคะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งที่คุณไม่สมควรจะทำเลยก็คือลุกขึ้นมาชี้หน้า แล้วก็ไปพูดไปอะไรคือต่ำมากผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ต่ำจริงๆนะคะ ซึ่งที่ผ่านๆมาดิฉันก็ยังคิดว่านางเป็นแบบอะไรอ่ะ อาจจะมี ผลประโยชน์ในการที่จะต้องออกมาทำแบบนี้นะคะเพื่อเจ้านายเพื่ออะไรแต่นี่ไม่ใช่แล้วค่ะนี่คือสันดานล้วนๆต้องบอกเลย นะไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่เอาอะไรเลี้ยงมึงแดกเพชรดีกรีนะฮะถึงได้เป็นต่ำสะทุนขนาดนี้ คือไม่ใช่เด็กเนี่ยเขาไปว่าอะไรคุณก่อนเลยนะคะคุณจะจัดการพูดซะจนเด็กมันก็ต้องเถียงอะนะคะ แล้วดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าภาคภูมิใจอะไรนักหนากับการทำแบบนี้และไอ้พวกสลิ่มที่ยกย่องเชิดชูก็คือต้องถามว่าพ่อแม่มึงเลี้ยงกันมาอย่างนี้เหรอฮะถูกผิดไม่รู้เรื่องอะ ก็คือตัวเองเนี่ยแก่กว่าเขาตั้งกี่รอบถามหน่อยเนี่ยถ้าจะเป็นแม่เพนกวินก็ได้นะคะ พูดดีๆก็ได้อะหรือทำอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้ ถูกไหมฮะนี่มันอยู่ในห้องของกรรมาธิการนะฮะมึงก็ยังกล้าที่จะทำอย่างนี้ แต่คิดไปอีกทีนึงอย่าว่าแต่เพนกวินเลยขนาดท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมันก็ยังเล่นมาแล้ว นะฮะ คือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะต้องเลี้ยงคนอย่างนี้เอาไว้เพื่ออะไรฮะเอาไว้เป็นไม้กันหมาหรือว่าเอาเป็นหมากันกันคนมากัด มันทำให้พรรคดูดีมีชาติตระกูลเหรอมันทำให้พรรคคุณดูดีเหรอฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถามพี่น้องชาวราชบุรีหลายๆคนเขาก็ส่ายหน้านะ แต่เลือกอีกมันก็มาอีกอ่ะอ่ะงงไหม นะคะ คือเพนกวินก็ตอบได้แสบนะคะ ปารีณาไปบอกว่า เพนกวินเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ <laughs> เพนกวินก็บอกว่านะคะก็ดีกว่าเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้นะคะก็วิวาทะกันไป คือเรื่องนี้ดิฉันบอกเลยว่าฟังแล้วนะคะ มันทำให้รู้สึกถึงวุฒิภาวะนะคะว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมบ้านเมืองเราตอนนี้นะคะมันถึงได้เป็นแบบนี้ มันไม่เป็นแบบนี้ได้ยังไงคะในเมื่อเรามีคนที่เป็นผู้แทนราษฎรแบบนี้เรามีสสอย่างเงี้ยเรามีนายกอย่างเงี้ย ดิฉันบอกว่านะคะเอาวันนี้แค่ปารีณากับประยุทธ์สองคนเนี่ยนะคะดิฉันก็บอกว่าเอือมระอามากๆแล้วปารีณาเนี่ยนะคะไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนกับคดีของตัวเองเพราะกำลังจะมีการแก้กฎหมาย นะแก้กฎหมายเกี่ยวกับที่ดินสปก จะสามารถนำที่ดินสปกนั้นนะคะไปไปไปทำธุรกรรมไปอะไรก็ได้ นะเพื่อที่จะให้นู่นนี่นั่นตามเหตุผลที่ว่านั่นแหละที่ฉันขี้เกียจจารณัยซึ่งเรื่องนี้ทำโดยธรรมนัส ธรรมนัสที่เอาเมียของตัวเองมานั่งกินเงินเดือนภาษีประชาชนนั่นแหละค่ะทั้งนั้นที่รวยจะตายนะ ธรรมนัสที่เอาเมียตัวเองมาเดินตามตัวเองให้เป็นผู้ติดตามนั่นแหละค่ะเป็นเลขาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นชาวบ้านไม่ต้องหาแดกกันละค่ะนะคะเอาลูกเต้ามึงเอาลูกเอาเมียมาทำกันหมด สมัยก่อนเวลาที่เขามีการเลือกสวก็หาว่าเป็นสภาผัวเมีย แล้ววันนี้เป็นยังไงคะสภานี้ นะคะ ผัวเมียไม่ว่านะไม่รู้ผัวเมียชั้นไหนนะไม่รู้เหมือนกันว่าผัวเมียเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ด้วย เราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอฮะ ดิฉันถึงได้บอกนะคะว่าวันนี้ที่มาพูดเนี่ยก็คือคันปากทนไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่ได้มี อาอารัมภบทอะไรเลยมาถึงก็คุยเลยเพราะว่าดึกแล้วนะคะเนื่องจากดิฉันติดภารกิจหลายวันอย่างที่บอกอย่างที่ทราบกัน แต่ดิฉันไม่พูดไม่ได้นะคะเพื่อนๆคะเพราะอะไร บ้านนี้เมืองนี้ไม่ได้เป็นแต่เฉพาะของพวกคุณ หลายอย่างที่รัฐบาลนี้ทำดิฉันมีความรู้สึกว่าพวกคุณกำลังเหยียบหัวเราอะนะคะเกรงใจเราสักนิดก็ไม่มีก็คือถ้ากูทำอะไรแล้วมันไม่ผิดแล้วมีอะไรไหม ทีนี้ ดิฉัน ดิฉัน เมื่อดูคลิปของเพนกวินเนี่ยนะคะกับปารีณาแล้วนะคะดิฉันมีความรู้สึกอย่างนี้ค่ะดิฉันอยากจะให้เพนกวินเนี่ยนะเข้าไปเป็นสสแทนปารีณาจังเลย นะคือคนที่เป็นสสเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของ อ่าความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยนะคะปากก็ต้องไวด้วยนะคะ ไม่ใช่ประเภทขึ้นมาจำจิบปากจิบคอนะแล้วก็ให้เขาด่าฟาดกลับไปทุกครั้ง ไอ้ประเภทอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเก่งนะคะเขาเรียกว่าโชว์โง่ แล้วโง่แบบนี้โชว์เรื่อยๆประชาชนอายค่ะนะคะดิฉันเองเป็นประชาชนที่แม้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับปารีณาและแม้ไม่ได้เป็นคนเลือกปารีณาดิฉันก็มีความรู้สึกว่าทำไมคนไทยนะต้องมาช่วยกันเสียภาษีจ่ายเป็นเงินเดือนให้อีนี่ด้วย นะคะและคนที่เขามีความสามารถหรืออะไรก็ไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ นะคะห้ามเข้าสภาแล้วก็โดนตัดสิทธิ์นู่นนี่นั่นเพราะว่าเก่งนะคะ ดังนั้นในสภาก็เลยเหลือแต่สสอย่างนี้ นะแล้วก็บรรดาสวทั้งหลายที่ออกมาชี้หน้าชี้ตาคนนั้นคนนี้ดิฉันถามว่าวันนี้อยู่ดีมีสุขกันไหม นะนั่งกินเงินเดือนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรแถมประชาชนเขาก็ไม่ได้เลือกเข้ามานะกฎหมายมันอนุญาตคุณจริง นายกนะฮะหรือใครต่อใครเลือกคุณเข้ามาจริง แต่จิตสำนึกอะนะฮะเขาเรียกอะไรนะฮะจิตสำนึก คือคือคือหนังหน้าพวกคุณไม่รู้สึกร้อนหรือละอายบ้างเหรอคะ นะที่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย โดนประชาชนเขาพูดถึงขนาดนี้นะคะพวกคุณก็ยังอยู่ และดิฉันก็ไม่เคยพบเคยเห็นค่ะที่เวลามีคนเขาจะมานะคะเรียกร้องที่จะจัดการกับผลประโยชน์ของตัวคุณเองนะพวกคุณก็ขึ้นมาอภิปรายเข้าข้างตัวเองโดยที่ไม่รู้สึกละอาย ท่ามกลางสายตาประชาชนที่ดูกันอยู่เยอะแยะ ดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครๆจะบอกว่าประยุทธ์ควรออกไปดิฉันบอกว่าควรออกไปและควรเอาไอ้สองร้อยห้าสิบคนนี้ออกไปด้วย นะเพราะเราไม่ได้เลือกคุณ ดังนั้นพอเราไม่ได้เลือกคุณนะคะคุณก็ไม่เลือกเราอันนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะคะศาลรัฐธรรมนูญเข้าแจ้งความ ดำเนินคดีแกนนำคณะราษฎรดูหมิ่นศาลมีโทษสูงสุดจำคุกถึงเจ็ดปีนะคะตอนนี้ นะคะ เออ นะคะทีนี้อีกอันหนึ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือนะคะ จากคำพูดที่ว่าอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่านะคะคุณเนี่ย มามาอาศัยอยู่ นะคะในบ้านหลังหนึ่งซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณสามารถมาอยู่ได้นะคะเพราะคุณเป็นพนักงานนะซึ่งระเบียบกฎระเบียบก็คือพนักงานสามารถที่จะ อยู่อาศัยได้เนื่องจากยังทำงานอยู่นะเขาก็เอื้อประโยชน์ให้เพราะว่าเพื่อความสะดวกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่วันหนึ่งเมื่อคุณพ้นจากตำแหน่งตรงนั้นไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณยังคงนั่งบื้อนะคะอยู่ในบ้านหลังเดิมเนี่ย ทั้งๆที่คุณรู้ว่าคุณอยู่ไม่ได้เนี่ยนะคะกฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้ นะแต่ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่รู้สึกร้อนหน้าชาหูมั่งเหรอคะ เนี่ยเป็นคำถามที่ฉันอยากถามมาก นะแล้วก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรอีกเยอะ เราจะได้เห็นสิ่งที่มันถูกเป็นผิดนะอะไรที่มันตรงมันต้องบิดเบี้ยวไปเพื่อให้คนคนหนึ่งเนี่ยพ้นผิดเท่านั้นเอง แล้วดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าจะตั้งชื่อนะคะก็ขอตั้งชื่อให้ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบิดาแห่งการถูกยกเว้น ทุกอย่างถูกยกเว้นหมด นะคะถูกหมด ไม่เคยทำอะไรผิดเลย นะคะแล้วก็อยากบอกว่าถ้ากลัวม็อบนะคะไม่มีอะไรค่ะ ดิฉันแนะนำเลยค่ะถ้ากลัวม็อบมีอย่างเดียวค่ะลาออกไปค่ะจบค่ะ